สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสุขภาพเข้าใจง่าย วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากต่อชีวิตของเรา นั่นก็คือ 10 วิธีดูแลสุขภาพง่าย ๆ สิ่งเหล่านี้คุณสามารถเริ่มทำได้ทันที โดยไม่ต้องใช้เวลาหรือเงินเยอะ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพดี และอายุยืนไปพร้อมๆกันครับ
วิธีที่ 1 ดื่มน้ำให้เพียงพอ เริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุด แต่หลายคนมักมองข้าม นั่นก็คือการดื่มน้ำ ร่างกายของเราต้องการน้ำอย่างน้อยวันละ 1.5 ถึง 2 ลิตร น้ำช่วยล้างสารพิษ รักษาสมดุลของร่างกาย และทำให้ผิวพรรณสดใส การดื่มน้ำอย่างเพียงพอ ยังช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดี ระบบไตขับของเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นของกล้ามเนื้อและข้อต่ออีกด้วย เคล็ดลับง่ายๆ คือ พกขวดน้ำติดตัวตลอดวัน และดื่มน้ำทุกครั้งที่รู้สึกกระหาย อย่ารอให้ปากแห้งถึงจะดื่มนะครับ เริ่มทำตั้งแต่วันนี้ คุณจะเห็นความแตกต่างในความสดชื่นและพลังงานของร่างกาย
วิธีที่ 2 นอนหลับให้เพียงพอ การนอนหลับเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ ผู้ใหญ่ควรนอน 7-9 ชั่วโมงต่อคืน การนอนเพียงพอช่วยให้สมองทำงานดี ลดความเครียด เสริมภูมิคุ้มกัน และช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง เคล็ดลับง่ายๆ คือ สร้างเวลานอนที่สม่ำเสมอ ปิดหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน และทำห้องนอนให้อบอุ่น สงบ และมืด การนอนหลับที่ดีช่วยให้สมาธิดีขึ้น ความจำดีขึ้น และลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง เช่นเบาหวานและโรคหัวใจ
วิธีที่ 3 ออกกำลังกายเป็นประจำ การออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องหนักหรือเข้าฟิตเนสอย่างเดียว เพียงเดินเร็ว 30 นาทีต่อวัน เล่นโยคะหรือยืดเหยียดร่างกายก็เพียงพอ การออกกำลังกายช่วยกระตุ้นหัวใจและหลอดเลือด ลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง เสริมกล้ามเนื้อและกระดูกให้แข็งแรง และช่วยควบคุมน้ำหนักได้ เลือกกิจกรรมที่คุณชอบ และทำต่อเนื่องเป็นประจำ จะทำให้ร่างกายเคยชิน และสุขภาพดีขึ้นอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณมีพลังงานตลอดวัน และลดอาการเหนื่อยล้าหลังทำงานหรือเรียน
วิธีที่ 4 รับประทานอาหารสมดุล โภชนาการเป็นหัวใจสำคัญของสุขภาพ ทานอาหารหลากหลาย ครบ 5 หมู่ เน้นผักและผลไม้ โปรตีนพอดี และลดน้ำตาล น้ำมัน และอาหารแปรรูป การทานอาหารสมดุลช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดี ทำให้ร่างกายแข็งแรง และสมองทำงานได้เต็มที่ เคล็ดลับคือทำอาหารเองบ่อยๆ จะช่วยควบคุมส่วนผสมและคุณภาพของอาหาร นอกจากนี้ การเตรียมอาหารล่วงหน้าก็ช่วยให้ไม่พลาดมื้ออาหารที่ดีต่อสุขภาพ การใส่ใจในโภชนาการตั้งแต่วันนี้ จะทำให้ร่างกายแข็งแรง และลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังในระยะยาว วิธีที่ 5 การดูแลสุขภาพจิต สุขภาพจิตสำคัญไม่แพ้สุขภาพร่างกาย การจัดการความเครียด ฝึกสมาธิ หรือพูดคุยกับเพื่อนและครอบครัว ช่วยลดความวิตกกังวล และทำให้คุณมีพลังในการใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น ลองหาเวลาฝึกหายใจลึกๆ วันละ 5-10 นาที ทำกิจกรรมที่คุณชอบ หรือแม้แต่การฟังเพลงโปรด การดูแลสุขภาพจิตจะทำให้คุณรับมือกับความเครียดได้ดีขึ้น ทำงานมีประสิทธิภาพ และรู้สึกมีความสุขมากขึ้น
วิธีที่ 6 เลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง พฤติกรรมเสี่ยง เช่น การสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์เกินพอดี หรือการนอนดึกบ่อยๆ ล้วนส่งผลเสียต่อร่างกาย การลดหรือเลิกพฤติกรรมเหล่านี้ ช่วยลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง เช่น โรคหัวใจ เบาหวาน โรคตับ และมะเร็ง การปรับพฤติกรรมเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้คุณมีสุขภาพดี และอายุยืนขึ้น
วิธีที่ 7 ตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสุขภาพประจำปี เป็นสิ่งที่หลายคนมองข้าม แต่จริงๆ แล้วเป็นวิธีง่าย ๆ ที่ช่วยให้คุณรู้ตัวก่อนปัญหาใหญ่เกิดขึ้น การตรวจไม่จำเป็นต้องซับซ้อน อาจเริ่มจากตรวจความดัน ตรวจน้ำตาล ตรวจไขมัน และตรวจร่างกายทั่วไป การตรวจสุขภาพประจำปีช่วยให้คุณจับโรคได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ทำให้การรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อน นอกจากนี้ การตรวจสุขภาพยังช่วยให้คุณปรับพฤติกรรมได้ตรงจุด เช่น ถ้าผลตรวจไขมันสูง คุณสามารถปรับอาหารและออกกำลังกายให้เหมาะสม การตรวจประจำปีจึงไม่ใช่แค่การเจาะเลือดหรือวัดความดัน แต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการวางแผนชีวิตให้มีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน วิธีที่ 8 ใช้สมุนไพรไทยอย่างชาญฉลาด สมุนไพรไทยหลายชนิด เช่น ขิง ขมิ้น ใบเตย ช่วยบำรุงร่างกาย ลดการอักเสบ และชะลอวัย แต่ต้องใช้ให้ถูกวิธี คุณสามารถนำสมุนไพรเหล่านี้มาทำเครื่องดื่มหรืออาหาร แต่ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนใช้ เพื่อให้ปลอดภัยและได้ผลดีที่สุด
วิธีที่ 9 อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ การออกไปเดินเล่นในสวน ป่า หรือริมทะเล ช่วยลดความเครียด เพิ่มภูมิคุ้มกัน และทำให้ร่างกายได้ขยับ การได้อยู่ใกล้ธรรมชาติ ยังช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองทำให้คุณรู้สึกสดชื่น และมีสมาธิมากขึ้น แสงแดดตอนเช้ายังช่วยให้ร่างกายผลิตวิตามินดีทำให้กระดูกแข็งแรง และระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น
วิธีที่ 10 สร้างกิจวัตรสุขภาพง่ายๆ สุดท้ายคือการสร้างกิจวัตรสุขภาพประจำวันที่ทำได้จริง เช่น ดื่มน้ำหลังตื่นนอน ออกกำลังกายสั้นๆ ทุกเช้า ทานผักผลไม้ให้ครบทุกมื้อ ความสม่ำเสมอเล็กๆ แต่ทำทุกวัน จะทำให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพดี และอายุยืนยาว กิจวัตรเล็กๆ เหล่านี้จะกลายเป็นนิสัย และสร้างผลลัพธ์ระยะยาว ที่คุณสามารถสัมผัสได้จริง
ทั้งหมดนี้คือ 10 วิธีดูแลสุขภาพง่ายๆ สุขภาพดีไม่ต้องซับซ้อน แค่ปรับพฤติกรรมเล็กๆ ทุกวัน คุณก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น แข็งแรง และอายุยืนยาว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับเคล็ดลับสุขภาพเข้าใจง่ายในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณทุกคนครับ